สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอ่อวันนี้นะครับผมมาตามต่อนะครับกับชันโรงที่ต่อจากเสาปูนนะครับผม เอ่อผมไม่ได้ลงคลิป อ่าตัวนี้น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งรังไปนะครับผมก็ยังให้รังเขาดำเนินการต่อของเขาไปนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ นะครับผม ผมก็มาดูอยู่เรื่อยๆนะครับ จนได้ได้เห็นว่าในช่วง สองสาม วันเนี่ยเขามีความคืบหน้าเกี่ยวกับรังบ้างนะครับผม ก็เลยคิดว่าจะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้ก็สภาสภาพภายนอกปากทางเข้ารังนะครับ ก็ยังเป็นปกติอยู่นะครับ ก็ยังมีชันโรงถึงแม้จะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในรังกันเลยดีกว่านะครับผม สภาพภายในรังตอนนี้นะครับ ตัวชันโรงเนี่ย ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเงียบๆหายไปนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า รังเขาเหมือนข้างในเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีการ จำนวนตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ที่อยากให้เห็นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนะครับ ตัว ถ้วยเกสรนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเขากลับมาทำถ้วยเกสรใหม่นะครับ ที่ผมบอกว่ามีวันนี้มีอัปเดตนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาหยุดทำถ้วยเกสรไปแล้วนะครับ นอกจากหยุดแล้วเนี่ยยังเอาถ้วยเกสร เกสรในถ้วยที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ไปใช้งานด้วยนะครับ ทีเนี้ยตอนเนี้ยเขากลับมาทำ ถ้วยเกสรเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆดูก็จะเห็นได้ว่าถ้วยเกสรที่เป็นดำๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอียงดูได้ไหม เดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูนะครับ ที่เป็นดำๆทางด้านซ้ายมือนะครับ คือถ้วยเก่านะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นเหลืองๆเนี่ยก็คือถ้วยเกสรที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สภาพภายในรังก็ยังสะอาดดีอยู่นะครับผม ให้ดูสภาพภายในรังทั้งหมดก่อนนะครับ แต่ก็ยังคงไม่เห็นมีนางพญา ขึ้นมาไข่นะครับด้านบนนะครับ แล้วก็ยังไม่มีนางพญาพรหมจรรย์ขึ้นมาให้เห็นอยู่ในรังเหล่านี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นถ้วยเกสรใหม่เหมือนกันครับที่เป็นสีเหลืองๆส่วนสีดำๆเนี่ยเป็นถ้วยเก่านะครับ ก็อย่างที่บอกครับยังคงไม่เห็น ตัวนางพญาเข้ามาทำเข้าขึ้นมาไข่ด้านบนนะครับ อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับผมผมทิ้งไว้นี่ก็ตั้งแต่เริ่มทำจริงๆเลยนะครับ ไม่รวมตอนที่เรา อ่าต้องใช้คำว่าอะไร รวมตอนที่เราปรับปรุงอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับมีการขยับนู่นนี่นั่นทดลองนู่นนี่นั่นนะครับก็ประมาณสัก เจ็ดเดือนแล้วนะครับผมเดือนนี้เดือนเจ็ดผมเริ่มทำเดือนมกรานะครับ ถ้าจำไม่ผิดวันที่ยี่สิบสามมกรานะครับนี่ก็ยี่สิบสาม กรกฎานะครับ หกเดือนเต็มๆแล้วนะครับผม ครึ่งปีแล้วนะครับ จะว่าไปก็นานกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับทิ้งไว้นี่หนึ่งลังนะครับ ยังไม่เห็นตัว นางพญาพรหมจรรย์พอเรามาฉาย ฉายไฟหรือว่ามาถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็จะกระหลบกลับไปที่รังเดิมนะครับ โอเคนะครับวันนี้มาอัปเดตนิดนึงก็คือในเรื่องของการสร้างถ้วยเกสรขึ้นมาใหม่นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ มีการสร้างถ้วยเกสรขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆที่ยังติดตามอยู่นะครับสำหรับรังนี้ก็ก็ผมคงไม่ทิ้งรังไปไหนนะครับหมายถึงว่าคงไม่ได้ยกเลิกการต่อจากเสาปูนนะครับแต่อาจจะมีคลิปลง นานๆทีหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรอัปเดตก็จะไม่ได้ลงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ใครสนใจการต่อรังชันโรงนะครับกด subscribe ไว้นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตผมจะมาให้อัปเดตเพื่อนๆชมกันอีกนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ